สามไอเดียทำไวรัลคลิปสำหรับมือใหม่ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหม ที่ อยากทำคลิปที่เป็นไวรัล วันนี้อาจารย์นันมีเคล็ดลับดีๆมาบอก สวัสดีน้องวันนา สวัสดีน้องติ๊ก สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมพี่นันทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะคะ แม้กระทั่งดึกดื่นค่อนคืนนะคะ วันนี้มีไอเดียสำหรับทำไวรัลคลิป มาให้ชมนะคะ ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ไอเดียที่หนึ่ง ชื่อต้องโดนนะคะ ชื่อที่ทำคลิปนั้นต้องโดน คนเขาก็จะหันมามองว่าเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ให้หาคำหลักมา แล้วตามด้วยเทคนิค วิธีการ หลักการนะคะ เราก็ใส่ตัวเลขด้วย เช่น สามเทคนิคในการทำอาหาร เป็นต้นนะคะ ที่สอง มาถึง เคล็ดลับที่สองคือไอเดียที่สองนะคะ ภายในสิบวินาทีต้องดึงดูดคนดู นะ ต้องดึงดูดคนดู ภายในสิบวินาที เราจะดึงได้ยังไง วิธีการนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ อ่า เราจะ พูดเรื่องการทำอาหาร เราเอาผลลัพธ์ของอาหารมาให้เห็นก่อน เอาผลลัพธ์อาหารมาให้เห็น เขาก็หยุดดูแหละ แล้วเขาก็อยากจะดูต่อ แล้วก็ดูคลิปเราจนจบ นะคะ อย่างคลิปนี้ บอกการทำกะเพราหมูหรือเนื้อ แล้วก็ให้เกี่ยวกับสูตรการทำ เราก็เห็นผลลัพธ์แบบนี้ เขาก็โอ้น่าทานไหมคะ น่าทาน พอน่าทานเขาจะดูคลิปเราจนจบ นี่แหละ ไอเดียที่สองนะคะ ไอเดียที่สาม หน้าปกค่ะ หน้าปกต้องรับแขก เป็นไอเดียที่สาม การทำหน้าปกก็เรียกคนดู ถ้าหน้าปกเราเอ่อเล็ก ตัวอักษรเล็ก เพราะส่วนใหญ่คนดูที่มือถือ เขาก็ไม่สนใจ ดังนั้นการทำปกจะต้องอักษรตัวใหญ่รูปภาพใหญ่ๆ เขาก็จะหันมาดูเรานะคะ นี่คือไอเดียในการทำไวรัลคลิปสำหรับมือใหม่ น้องวันนาเห็นว่าเป็นยังไงคะ อชอบไหมคะ ชอบพิมพ์ชอบเลยค่ะ พิมพ์ชอบไหมอาจารย์นันเลยนะคะ แล้วก็น้องติ๊กนะคะ ชอบพิมพ์ชอบนะคะ ขอบคุณน้องวันนานะคะ อ้าวใครในที่นี้เป็นมือใหม่มั้งคะ เขียนเลยค่ะ ใครที่เป็นมือใหม่ ใครที่เป็นแม่บ้าน ใครเป็น คนที่ เตรียมตัวเกษียณ เขียนมาเลยค่ะ อาจารย์จะได้รู้ว่าคนที่มาฟังอาจารย์นั้นเนี่ย เเป็นใครกันบ้าง เราจะได้รู้จักกันยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ขอบคุณนะที่ติดตามมาจนถึงคลิปนี้แล้วนะคะ นี่คือไอเดีย อาจารย์นันขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่า หนึ่งนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง ชื่อต้องโดน การตั้งชื่อก็ตั้งใช้คำหลักมาตั้งเลย ก็เขียนหลักการวิธีการเทคนิคใส่เข้าไป เราก็ใส่ตัวเลขด้วย ส่วนใหญ่ตัวเลขก็จะจะเป็นเลขคี่นะ สาม ห้า เจ็ด นะคะ แล้วเราก็บอกไปนะคะ นี่คือเทคนิค ไอเดียนะคะ อ่ะ ทบทวนข้อที่สองภายใน สิบ วินาทีต้อง ดึงดูดคนดู โดยเอาผลลัพธ์ ที่เสร็จแล้ว อย่างเช่นเราจะทอดไข่เจียว เราก็เอาไข่เจียวมาให้เห็นคนก็ดูว่า อ๋อ น่าทานจัง เขาก็หยุดดู แล้วก็อยากดูจนจบว่าทอดยังไงไข่เจียวนี่น่าทานนะคะ อีก ข้อสุดท้าย หน้าปก หน้าปกก็ต้องชัดเจนนะ เราต้องเรียกแขก ตัวอักษรต้องใหญ่ หนังสือต้องสวย ถ้าไม่ใหญ่นี่ คนมองไม่เห็นมันก็ไม่ตรึงตาคนดู แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ส่งคลิปไปทั่วเลยทุกแพลตฟอร์มนะคะ เราจะได้ คลิปที่เป็นไวรัลคลิปค่ะ ใครเห็นว่ามีประโยชน์ เขียนว่ามีประโยชน์ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่เป็นคนมือใหม่เขียนด้วยค่ะ เขียนชื่อเขียนอะไรจะได้รู้จักกันนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์ Nant Srisuwan Master nlp จักรวาลการเงินดี ขอสวัสดีค่ะ